วัตถุดิบก็จะมีในส่วนของเนื้อวัวครับ ผมหมักเบกกิ้งโซดาไว้แล้วนะฮะ มันจะทำให้นุ่มนะครับ มีกระชายครับ มีใบมะกรูดครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ หน่อไม้จืดนะครับ ใบยี่หร่าครับ มีพริกแห้งครับ พริกแดงจินดาครับ มีกระเทียมครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ นำพริกกับกระเทียมนะฮะ ไปปั่นนะครับ หรือใครจะตำก็ได้นะครับ พริกแห้งกับพริกแดงจินดานะครับ ปั่นพอหยาบๆพอนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของใบมะกรูดนะครับ ฉีกเอาแกนกลางออกนะครับ ส่วนพริกไทยก็ตัดนะฮะ เป็นท่อนๆนะครับ ก้านอันไหนดำก็ตัดออกนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ถ้าได้มาควรรีบผัดนะครับ เก็บไว้หลายๆวันเนี่ย มันจะดำแล้วทำให้ไม่น่ากินนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้นะฮะ หน่อไม้ข้างบ้านที่ผมตัดแล้วก็มาต้มนะฮะ ต้มเองนะครับ คราวนี้ก็มาหั่นในส่วนของหน่อไม้นะครับ เนี่ยครับ หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามนะครับ แล้วแต่เรานะฮะ หรือใครจะชอบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้นะฮะ ผัดเลยครับ อยู่ที่เราฮะนะครับ โอเค มาหั่นในส่วนของพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ผมจะเอาเฉพาะในส่วนของเปลือกนะฮะ จะไม่ได้ใช้เม็ดนะครับ ถ้ามันติดบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนใบกะเพรานะครับ เราก็เด็ดเอาเฉพาะในส่วนของยอดกับใบออกนะฮะ ก้านก็ทิ้งไปนะครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาเตรียมผัดกันครับ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราปั่นนะฮะ ลงไปผัด แล้วผัดให้ส่งกลิ่นหอมกันนะครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอมก็ตามด้วย ตามด้วยเนื้อครับ แล้วก็ผัดเนื้อกับในส่วนของพริกกระเทียมของเราเนี่ยให้สุกในระดับหนึ่งนะฮะ ให้ด้านนอกอ่ะพยายามให้มันสุกหน่อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่น้ำลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่มีกลิ่น กลิ่นคาวของเนื้อวัวด้วยนะฮะ ปรุงรสชาติด้วย ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฟ้าเขียวครับ ซอสหอยครับ รสดีครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ คราวนี้ก็ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ตามด้วยกระชายครับ แล้วก็น้ำเปล่า ใบมะกรูดครับ นี่ครับ ผัดให้ดรอปกลิ่นของเนื้อก่อนนะฮะ ตามด้วยหน่อไม้สดเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ ผัดให้เนื้อสุกนะครับ แล้วก็ดูรสชาตินิดนึงฮะ ผสมให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ ที่เราต้องการนะฮะ แล้วรสชาติก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ แล้วก็ใบยี่หร่าตามไปเลยครับ แค่นี้เองครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ